เน็ตเวิร์กธรรมดี
แก มีเรื่องจะเมา คือฉันอะไปปัดแอปหาคู่ใช่ป่ะ แล้วฉันปัดขวาฉันเจอผู้ชายคนนี้
น่ารักนะ
น่ารักไหมแก
จะไว้ใจได้เหรอ
ก็ลองดูไม่ลองไม่รู้อะแก ลองดูหน่อยได้ป่ะ คือแบบฉันอยากลองคุยกับเขาอะ
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยน่าไว้ใจนะแก
อืม ก็ดูหน้าตาเขาก็น่าไว้ใจนะ แต่ลองนะฉันชอบเขาอะ
อืม
ลองได้ป่ะเนาะ
งั้นแล้วแต่แกแล้วกัน
โอเค โอ้ หุย ป้าคิดถึงเหมือนกัน
ในที่สุดเราก็ได้แล้วเหยื่อรายต่อไป โอเคครับได้ครับเดี๋ยววันนี้เราเจอกันที่บ้านนะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ว่างค่ะ ว่างค่ะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ
บ้านหรูดีนี่หว่า วันนี้แหละจัดซะให้หมดเลย
อ้าวมาค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเกรงใจเนาะ
ได้เลยครับ อืม อืม
บ้านหนูหายากไหมคะพี่
โอ้ไม่ยากหรอกครับบ้านหลังใหญ่ดูร่มรื่นนะครับเนี่ย
ก็ถือว่าหลังใหญ่ที่สุด
อยู่แถวนี้มานานหรือยังครับเนี่ย
ก็ประมาณสัก 5-6 ปีอะค่ะแต่ก็อยู่คนเดียวคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้มา
อืม ครับ อืม บ้านน่าอยู่ครับบ้านน่าอยู่มากเลยครับ
เนาะเนาะหนูก็แบบโอเคมากคือที่นี่แล้วอยู่ happy มากเดี๋ยวถ้างั้นพี่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะคะนั่งอยู่ตรงนี้นะ
อืม ครับได้ครับ ได้ครับ
น้ำค่ะพี่ นี่
ขอบคุณครับ
น้ำเย็นๆเลยทานน้ำก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ย หนูลืมขนม
ได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่คงจะหิวเดี๋ยวหนูไปเอาขนมมาให้ค่ะ
ได้เลยครับ
ขนมมาแล้วค่ะ
อืมดูน่าทานจังเลยนะครับเนี่ย
อุ๊ยอันนี้ทำเองเลยค่ะอันนี้เพิ่งทำมา
อ๋อครับ อืม
เมื่อวานเองอันนี้เดี๋ยวให้ลองชิมดูนะคะ
ขอบคุณครับ ต้องลองชิมซะหน่อยแล้วครับอืมอร่อยมากเลยครับ
ลองชิมดูนะ อร่อยไหมคะเนี่ยทำสุดฝีมือเลยเนี่ย
อืม
อืม พี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะหนูเห็นรูปในโปรไฟล์แล้วแบบ
ครับ อ๋อก็อยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละครับเจอแบบดาราเจอ้ศิลปินเยอะเลยครับ
ดูดีมากเลย โอ โอ้ยนี่ก็เจอแบบดังๆเยอะเลยใช่ไหมคะ
อืมอย่างน้องนี่ก็สวยนะครับเนี่ยหน้าตาไปเป็นดารากับพี่ได้นะครับเนี่ย
อืม
อืม
ทำ
เอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะนอนน้อยไหมครับ
ทำไมหนู
อาจจะพักผ่อนไม่พอนะครับเนี่ย
ปวดหัวแต่เมื่อคืนหนูก็นอนดึกแต่แบบ
น้องครับน้องน้องน้องตื่นครับน้อง เอาล่ะแผนสำเร็จสักทีได้เวลาปฏิบัติการเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน โอเค มีอะไรอีกวะ เฮ้ย โอ้โห รวยเหมือนกันนี่วะ ไปแล้วเว้ยน่าจะได้หลายตังค์
อืม โอ้ยปวดหัว โอ้ยหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กี่โมงเฮ้ย นาฬิกา เฮ้ยโทรศัพท์เฮ้ยโทรศัพท์ก็หายโอ๊ยทำไม ฉันหลับไปตอนไหนเนี่ยทำไมของหายเอ้าแก เฮ้ย
แกไม่ได้เลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยโทรศัพท์หายนาฬิกาก็หายแกฉันน่าจะเชื่อแกพี่คนนั้นเขามาหาฉันน่ะ
เรามีอะไรหายหรือเปล่าเนี่ยดูให้ดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเฮ้ยแก เฮ้ยฉันดูก่อน หายโอ้ยนี่ก็หาย โอ้ยเฮ้ยเก็บทองเอาไว้ตรงเนี้ยแล้วหายหมดเลยอ่ะทำไงดีแก ทำยังไงดี
แกตั้งสติก่อนเดี๋ยวเราต้องไปแจ้งความนะ
แจ้งความเหรอเฮ้ยแกทำไงหายเยอะเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรแกต้องตั้งสตินะ
บ่อยครั้งที่เราจะพบว่าคนที่ดูเป็นคนดีอย่างไม่น่าเชื่อ ดีจนเกินคาด ลับหลังกลับเป็นคนที่ไม่ซื่อ ไว้ใจไม่ได้ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน หากเราจะไว้ใจใคร เราควรศึกษาคนคนนั้นให้ถ่องแท้ในหลาย ๆ ด้าน อย่าหลงไปกับพฤติกรรมฉาบหน้าที่เขาแสดงออกเพียงชั่วครั้งชั่วคราว เพื่อหวังให้เราไว้ใจ ในงานที่สำคัญ หากคุณสามารถสร้างสถานการณ์ขึ้นมาลองใจคนคนนั้นก่อนได้ ก็ควรทำเสีย ดีกว่ารอให้เกิดสถานการณ์จริงแล้วแก้ไขไม่ได้ แล้วเสียหายที่ใหญ่หลวง เพราะฉะนั้น ความดีคือสิ่งที่ทำแล้วสร้างคุณค่าให้กับตัวเราและคนรอบข้าง ทำให้สุขกายสบายใจของคนทำ สร้างความรู้สึกดีๆ ให้กับคนที่ได้รับ จงหมั่นทำดีทุกวัน